สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง โซเชียลทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมทุ่งดอกกระเจียวเนาะ คือ เวลาที่เราปลูกต้นไม้โตแล้วอ่ะ อ่ะต้นไม้มันยังไม่โตมากหรอก ก็คือมันโตพอที่จะมันจะเลี้ยงตัวของมันเองได้แล้ว สูงมานิดนึง ตอนนี้ผมกำลังจะเอาต้นกล้วยออกเนาะ เพราะว่าพอต้นไม้โตแล้วเนี่ย ต้นกล้วยสำหรับผมเนี่ยมันก็จะค่อยๆหมดความจำเป็นออกไป แต่ว่า ด้านล่างสิครับว่าเราจะปลูกอะไร คือบางทีแล้วอ่ะมันมี อ่าเขาเรียกว่าต้น กินหัวอะไรพวกนี้มันสามารถปลูกไอ้ข้างล่างใต้ต้นต้นไม้ใหญ่ได้ เนาะมันต้องการแสงไม่มาก อ่าใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่มันก็จะมีร่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะปลูกเนี่ยพวกกระเจียวก็ได้ครับ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวกินได้ครับ กินได้ถ้าไม่กินมันก็จะเนี่ยดอกมันก็สวยงามมันเป็นการตกแต่งอ่า สวนของเราด้วยเวลาเราเดินมาแล้วจะเจอดอกกระเจียว สวยๆสีหวานๆแบบนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นเนาะ เนี่ยครับผมเองก็จะปลูกดอกกระเจียวไว้ ตลอดแนว ข้างล่างต้นไม้ยืนต้น ซึ่ง ดอกกระเจียวเนี่ย ปลูกยังไงมันก็ไม่ตายครับ เพราะมันเป็นพืชหัว แต่มันจะมีฤดูที่ว่ามันมันตาย ต้นมันตายแต่ว่าหัวมันยังอยู่ พอมีน้ำมีฝนเข้ามาเนี่ย มันก็จะโผล่มัน อ่าออกมาเอง เราไม่ต้องไปทำอะไรครับ แล้วก็ กินได้อร่อยแถมเป็นพืชพืชประดับ สวนของเราด้วยเนี่ยครับ ตามแนวนี้ผมก็จะปลูกกระเจียว อ่า ตามแนวขอบไอตัว <coughs> คลองไส้ไก่เล็กๆ อ่า พอคลองนี่มันแห้งผมก็จะปล่อยน้ำ เพื่ออ่าเลี้ยงให้คลองมันชุ่มชื่นตลอดนะ ดอกกระเจียวมันก็จะเกิดเนี่ยครับสวยตลอดแนวเลย กินได้หอมกรุ่น ยิ่งเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยแล้วโอ้โห เนี่ย กินได้อย่างมั่นใจ คือ ทำเกษตรมันต้องทำแบบ ง่ายๆไม่ยุ่งยาก ดอกกระเจียวนี่ขายได้ครับ ปกติแล้วที่ตลาดก็ผมเห็น เขาขายกองละ สี่สิบห้าสิบบาท ก็มีไม่กี่ดอกครับแต่ว่า ของผมเนี่ยผมขายดอกละบาทเอง แล้วก็ชำขายก็ได้ครับ เนี่ยชำต้นมันขาย ผมเองก็ชำขายต้นละสิบห้าบาท แต่ตอนนี้ คือ ยังไม่ได้ทำ ออเดอร์เมื่อปีที่แล้วก็ยังส่งไม่ครบ <laughs> บางทีว่ามันไม่ค่อยมีเวลาด้วยผมตอนนี้มันทำหลายอย่างเนาะ นี่ครับ คือที่จริงแล้วผมปลูกสองฝั่งแต่ว่าฝั่งเนี้ย มันหายไปเยอะ มันยังไม่ออกมันยังไม่โตขึ้นมามันยังไม่โผล่ขึ้นมามีบางตัวที่โผล่ขึ้นมา ก็จะพยายามขยายมันเต็มพื้นที่นะครับ เวลา เราเดินมาแล้วเห็นดอกที่มัน บานออกมาสีสวยๆเนี่ยรู้สึกชื่นใจเก็บกินได้ด้วย นี่ครับ สวนบ้านไทรพยายามทำเลียนแบบธรรมชาติให้มันได้มากที่สุด ยิ่งถ้าต้นไม้มัน โตแล้วเนี่ยมันจะยิ่งร่มรื่น แซมด้วยดอกไม้ เล็กๆข้างล่างด้วยโอ้โหยิ่ง สวยงาม วันนี้ก็มาแชร์ไอเดียกันแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ